สูตรเนี้ยมีคนถามว่าช่วยเรื่องอะไร กำจัดเซลล์ไม่ดีนะคะ แล้วก็ป้องกันเซลล์ที่ไม่ดีเนาะ กำจัดด้วยป้องกันด้วย แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ด้วย เพราะลำไส้เนี่ยเป็นสมอง สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ เมื่อวานนี้ได้ทำคลิปน้ำปั่นไปนะคะ ซึ่งแฟนคลับทางบ้านก็คือคุณอานนท์เนี่ยได้ส่งสูตรมาเนาะ แต่ว่าคุณอานนท์เนี่ยส่งมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ามันขาดไปอีก สองสาม อย่าง ซึ่งวันนี้เนก็จะมาทำน้ำปั่นให้เพื่อนๆชมกัน แล้วตัวเองก็กินด้วย จะบอกแบบนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องนี้นะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะคะ เพราะว่าทุกๆคลิปเนี่ย เนจะไม่ได้ทำน้ำปั่นหรืออาหารอย่างเดียว แต่มันจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการมีสุขภาพที่แข็งแรง การหายจากโรคด้วยการใช้อาหารบำบัดเนาะ อาหารรักษาโรค และอาหารป้องกันโรค สามารถติดตามได้ที่ช่องเนะสัตตะนะคะ ไปดูกันนะว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากน้ำปั่นสูตรสุขภาพเพื่อรักษาลำไส้ที่เขาบอกว่าแม้แต่ตดยังหอมเนี่ย เพิ่มเติมอะไรมาอีกบ้างไปชมกันค่ะ
วัตถุดิบเหมือนเดิมคือแอปเปิลนะคะ ปริมาณที่เขาบอกมาก็คือ หนึ่งส่วนสาม ลูก
อืม
นะ ส่วนอันนี้เป็นผักกาดหอมนะคะ
ผักกาดหอมแอปเปิลได้ผักกาดผักกาดหอม
หนึ่งใบ แล้วก็ขึ้นฉ่าย หนึ่ง ต้นนะคะเพื่อนๆ ก็มันก็หาง่ายดีเนาะ แล้วก็หอมใหญ่ หนึ่งส่วนสาม หัวนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเริ่มหัดทานก็ทานทีละน้อยก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ หนึ่งถึงสอง ลูก มะเขือเทศนี่ทานเยอะยิ่งดีกับสุขภาพ ทั้งหมดเนี้ยดีกับสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้สัดส่วนที่เหมาะมันก็จะกินง่ายขึ้น มันทำให้เรากินได้ทุกวันนะคะ ก็มันก็คือสลัดดีๆนี่เองค่ะ แต่ให้เรามานั่งเคี้ยวคงลำบากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าปั่นเนี่ยมันก็ดูดปรื๊ดทีเดียว อันนี้มะนาว หนึ่งถึงสอง ลูกได้เลยนะคะ มะนาวก็อย่างที่รู้กันคือมีฤทธิ์ ฤทธิ์เย็น มีความเป็นด่างนะ เข้าไปอยู่ในลำไส้ปั๊บ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นด่างจากที่อยู่ข้างนอกเป็นกรดนะคะ แล้วก็ช่วยไม่เพียงแต่มีวิตามินซีเยอะ ยังช่วยกระตุ้นพวกที่เป็นภาวะซึมเศร้าได้ด้วย อันนี้เกลือดำ ถ้าใครมีเกลืออื่นใช้เกลืออื่นได้นะ จะเป็นดอกเกลือ หรือว่าจะเป็นเกลือชมพูที่เป็นธรรมชาติใช้ได้เลยค่ะ ส่วนที่เพิ่มเติมมาเนี่ยก็คือเกลือกับน้ำผึ้ง ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งป่าใช้อินทผลัมไซรัปแบบนี้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกนะ มันเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้สังเคราะห์อะค่ะ เป็นได้จากธรรมชาติก็จะไม่มีผลเสียกับร่างกาย อันนี้น้ำเปล่านะคะ
ต่อไปนี้เราจะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงเดิม
กะเอาปริมาณที่เรากินได้ในหนึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆ การทำน้ำผักปั่นอะทำแล้วประโยชน์สูงสุดคือเราต้องกินได้เนาะ แล้วกินได้ทั้งหมดด้วย มันจะได้คุณค่ามากเลยค่ะ
ของ คุณอานนท์นะ ที่ที่แรกส่งสูตรมาครั้งแรกเนี่ยก็ <laughs> รู้สึกว่ามันฉุนเนาะ แล้วก็มาเพิ่มเติมสูตรก็คือจะดูว่ารสชาติมันหลังจากเพิ่มเกลือกับ น้ำผึ้งใครมีน้ำผึ้งก็ใช้น้ำผึ้งนะใครไม่มีก็แนะนำไซรัปอินทผลัมได้เลยนะคะ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นไง อืม อืม ดีกว่าเดิมเบิกเลยค่ะ <laughs> ภาษาจันทร์เขาเรียกว่า เบิกดีดีเบิกนะคะ ดีกว่าเดิมเยอะแต่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่สามารถจะกิน จะกินกล้วยได้ก็ใส่กล้วยไปนะเนี่ยจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วหอมใหญ่มันมีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะก็ ลองไปทดลองทำดูนะบางคนก็บอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรของดอกเตอร์รสสุคนเนาะแล้วก็บอกว่าทานแล้วมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้ซึ่งเดี๋ยวจะลองทานสัก สักอาทิตย์หนึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะพวกผักผลไม้อย่างที่บอกสูตรเนี้ยมีคนถามว่าช่วยเรื่องอะไร กำจัดเซลล์ไม่ดีนะคะแล้วก็ป้องกันเซลล์ที่ไม่ดีเนาะกำจัดด้วยป้องกันด้วยแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ด้วยเพราะลำไส้เนี่ยเป็นสมองส่วนที่สองของสมองคนเรานะถ้าลำไส้ระบบนิเวศในลำไส้ดีเนี่ยเราจะกลายเป็นคนสมองแจ่มใสด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากมีวิชาอาหารปลอดภัยอาหารเป็นยารักษาโรคในมีหนังสือครัวไร้ผงชูรสสามารถสั่งได้นะคะ ก็เดือนนี้เนาะโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงเล่มละสามร้อยบาท ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ สิ่งที่แพงที่สุดในโลกนี้เพื่อนๆไม่รู้แต่สิ่งที่ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยคือ ร่างกายของเรานะคะคือมัน มันราคามันสูงจนประเมินไม่ได้อะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะ ให้คุณค่ากับร่างกายเราจะตอบแทนร่างกายเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วค่ะแต่ถ้าเรามองไม่เห็นว่าร่างกายนี้มีคุณค่ามากนะเราก็อาจจะ มองข้ามความสำคัญก็คือร่างกายของเราขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคนนะคะมีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองค่ะ ไว